สวัสดีครับ พบกับ review style ball กันอีกแล้วนะครับ โดยในคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัว Great Ape Vegeta นะครับ ซึ่งเป็นสินค้า Limited P Bandai ที่จะต้องมีกล่องน้ำตาลนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ผมจะไม่ได้เอาขึ้นมาโชว์ให้ดูนะครับ วางจำหน่ายออกเมื่อเดือน 7 ที่ผ่านมาในราคา 18,700 เยนเลยนะครับสำหรับตัวนี้เป็น ตัวที่มีขนาดที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ดูจากการเปรียบเทียบตัวกล่องกับตัวผมนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ชอบสไตล์การรีวิวแบบผมอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ รวมถึงการไปดูภาพนิ่งได้จากเพจ review style ball ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปแกะดูกันเลยครับ ภายในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือให้มานะครับ แล้วก็ถาดใส่ตัว figure ครับ โดยจะให้มือเปลี่ยนมา หนึ่งข้างกับอีกหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็มือกำแบบ ที่มีตัวโกคูอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็หน้าเปลี่ยนอีกหนึ่งหน้าครับ ตัวยาจิโรเบ้ครับ หางให้มา2แบบนะครับ แบบที่โดนฟันกับแบบยังไม่โดนฟันนะครับ แล้วก็มีให้มาอีก1ถาดนะครับ จะใส่พวกฐานไว้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปแกะดูกันเลยครับ ในเรื่องของการลงสีนะครับ จะมีการทำเอฟเฟกต์เป็นรอยเกราะทั่วตัวนะครับ ส่วนที่โดนโจมตีอะไรอย่างนี้ไปทั่วตัวนะครับ แล้วก็รายละเอียดตรงใบหน้าเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยครับ นี่นะครับ ส่วนของด้านหลังนะครับ รายละเอียดตรงหัวเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นเหมือนเส้นผมจริงๆเลยนะครับ แล้วก็นี้ที่เราต้องเสียบหางลงไปครับผม สำหรับตัวนี้มีส่วนสูง อยู่ที่ 31 เซนเลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักโดยประมาณคร่าวๆที่ผมกะไว้ก็ประมาณเกือบ 2 กิโลกรัมนะครับ ซึ่ง หนักพอสมควร แล้ววิธีการรีวิวอันนี้ก็คือใช้คำว่า ลำบากกว่าปกติเยอะครับ ในส่วนของจุดขยับนะครับ เริ่มจากตรงส่วนหัวครับผม สามารถหมุนได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มุมเงยก็จะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เช่นเดียวกันกับมุมก้มครับ ต่อมานะครับ ช่วง ต้นแขนกับหัวไหล่นะครับ ตรงเกราะส่วนนี้สามารถขยับได้นะครับ โดยจุดขยับของมันจะอยู่ตรงส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถ ดันเอาส่วนนี้ออกมาได้ครับผม ก็จะเอื้อมออกมาข้างหน้าได้ ช่วงต้นแขนส่วนนี้นะครับ จะสามารถขยับขึ้นได้ประมาณนี้ คือยกได้ค่อนข้างสูงเลยครับ แล้วก็ไปทางด้านข้างนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ช่วงต้นแขนตรงนี้หมุนได้นะครับ ต่อมาครับตรงนี้ มุมงอนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนของมือสามารถหมุนได้นะครับ แล้วก็เวลาเราจะขยับตรงนี้เราจะมีส่วนที่เป็นแกนกลางของตัวจอยกลมๆนี้นะครับ เป็นแกนขยับอยู่นะครับ สามารถขึ้นลงได้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่จะเป็นตรงส่วนนี้นะครับ ต่อมานะครับ ช่วงลำตัวครับผม แบ่งเป็นเกาะช่วงบนส่วนนี้นะครับ ก็สามารถหมุนได้นะครับ แล้วเกาะส่วนด้านล่างนะครับ ตรงส่วนนี้ก็สามารถหมุนได้ครับ เรื่องของมุมก้มนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็เงยครับผม ช่วงต้นขานะครับ ยกได้ประมาณนี้เลย แล้วก็ไปทางด้านข้างครับ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็หัวเข่านะครับ จะได้ประมาณนี้ครับผม ต้นขาส่วนนี้หมุนได้นะครับ แล้วก็ระหว่างตรงนี้ก็จะสามารถหมุนได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่นะครับ แล้วก็ดันขึ้นข้างบนครับ กดลงครับ ส่วนของรองเท้าส่วนนี้สามารถดันขึ้นได้นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดใต้รองเท้าตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเอา part เสริมหน้าส่วนนี้ใส่เข้าไปแทนนะครับ เริ่มจากดึงส่วนนี้ออกมาเลยครับ แล้วก็ส่วนของดวงตานะครับ เราใส่เข้าไปแทนที่ครับผม ก็จะได้เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนช่วงดวงตาเป็นแบบบาดเจ็บตรงนี้นะครับ ในส่วนของมือที่กำตัวโกคูมานะครับ ในส่วนของใบหน้าโกคูถือว่าทำออกมาได้สวยงามและ รายละเอียดดีเลยนะครับ ในส่วนของหางก็จะให้มา2แบบนะครับ หางที่เป็นขนาดปกติเลยครับ แล้วก็หางที่โดนตัดนะครับผม ส่วนของตัวยาจิโรเบ้นะครับ รายละเอียดถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวครับ แล้วก็มีขนาดที่เล็กสมจริงกับสัดส่วนของตัว Great Ape Vegeta เลยนะครับ สำหรับฐานนะครับจะมีขนาดที่กว้างมากเลยนะครับ แล้วก็สำหรับตัวที่จับตัวหุ่นนะครับ จะมีตัวหนีบ ตรงด้านข้างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวช้อนตรงก้นนะครับผม ส่วนของการขยับตรงฐานนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ โอเคเลยครับ ตรงส่วนขยับตรงนี้นะครับ สำหรับความคิดเห็นของผมนะครับสำหรับตัวนี้ข้อเสียที่ผมเห็นเลยนั่นก็คือ ในเรื่องของราคานะครับ แต่ถ้าถามว่า ราคาที่เราจ่ายไปได้ของมาที่แบบว่าขนาดที่ใหญ่แต่ว่ามีน้ำหนักที่โอเค แล้วก็ด้านในไม่ถึงกับเป็นขนาดที่แบบ กลวงอะไรแบบนั้นนะครับ ก็ยังมีลักษณะเด่นของ Figuarts ทั่วไปนั่นก็คือเรื่องการจุดขยับนะครับ อาจจะมีข้อจำกัดมากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังคงการขยับเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับตัวนี้โดย สำหรับ ข้อต่อต่างๆ ก็จะมีที่ทางบันไดได้ระบุไว้ก็จะมีข้อต่อที่เป็นเหล็กเข้ามาด้วยนะครับ เพื่อให้ช่วยการรองรับการขยับส่วนต่างๆสำหรับตัวนี้ด้วยครับผม